ครับแม่
นี่จะไปไหนลูก
เดี๋ยวจะไปเรียนครับ
อย่ากลับมืดนะเลิกเรียนเสร็จแล้วรีบกลับบ้านนะแม่รักลูกมากนะลูกบ๊ายบาย
ครับรักแม่เหมือนกันครับ
บ๊ายบายจ้ะลูก
เอ๊ะอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่เอง สบายดีนะ
สบายดี
ไม่เจอกันนานเลยอุ้ยดีใจที่เจอกัน
ใช่ไม่เจอกันเลย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
โหเนี่ยเล่นพนันทีไรก็แพ้ตลอดเลย
เหรอนี่เรามีอะไรจะแนะนำจริงๆอันนี้ดีมากเลยหาเงินได้ง่ายมากเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
มีสล็อตมีพนันเยอะแยะเลย
โอ้
นี่นะเราก็สมัครไปเห็นไหมเราก็กดให้มันไล่ให้มันไล่ลงมากดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอมันเหมือนกันสามลูกปุ๊บนะเราก็จะได้ตังค์
อืม อ๋อ อืม
ลองดูนะไปเรื่อยๆนะกดไปเรื่อยๆนะ กดอีกกดอีกนี่ไงนี่ไงได้อีกแล้วได้อีกแล้วนี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วดูสิเอ๊ะได้อีกได้อีกได้อีก
อ๋อดีจังเลยอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยได้หลายรอบเลยฉันบอกแล้วสนุกด้วยแถมได้ตังค์ด้วยจะไปบอกใครเขานะโอเคนะ
อืม โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไปไปละไปละไปละ
โอ้ดีจังเลยเดี๋ยวเอาเอาบ้างสิ อืม เอ้ย เล่นยังไงก็เสีย ไม่เห็นจะได้เลย เอ้ย เงินก็เสียทำไงดีวะยืมเพื่อนดีกว่า ยืมเงินหน่อยได้ไหมเพื่อนพันหนึ่ง
เออไม่ได้ก็ต้องทำด้วยตัวเองสิ
โอ้ยเครียดเลยเนี่ยเสียเงินพนันไปตั้งเยอะเนี่ยไม่มีเงินเลย
อ้าวทำไมจะมายืมเงินฉันทำไมอ่ะไม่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  ไม่ได้นะเล่นการพนันออนไลน์มันไม่ดีนะมันเสียเงินเสียทองนะรู้ไหม
ครับ โอเคสวัสดีครับมายื่นใบสมัครงานครับ
อืมเดี๋ยวขอดูประวัติก่อนนะครับ เดี๋ยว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 รอนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมจะโทรไปบอกนะ
ครับ ครับ
โอเคไหมครับ
ได้ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูประวัติหน่อยอืมเขาไม่มีงานทำครอบครัวมีลูกคนเดียวโอ้โหน่าสงสารจริงๆเลยคิดว่ารับเขาทำทีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรไปหาเขาดีกว่า
แม่ได้งานแล้วนะดีใจจังเลยเนี่ยโอ้โหเสียเงินกับพนันไปตั้งเยอะเนี่ยโอ้โหต่อไปจะไม่เล่นแล้วนะต่อไปจะเชื่อแม่นะครับ
โอ้ได้งานทำแล้วเหรอลูกแม่ดีใจกับลูกด้วยนะต่อไปอย่าไม่เล่นการพนันออนไลน์แล้วนะโอเคนะลูก
รู้ครับแม่โอเคครับต่อไปจะไม่เล่นอีกเลยครับแม่ช่างมันจะตั้งใจแต่ทำงานครับ นี่ครับผมก็ได้ทำงานทำแล้วนะครับดีใจจังเลยครับโหต้องขอบคุณหัวหน้าด้วยนะครับจะตั้งใจทำงานครับ